แถวนี้จริงดิ
ฮะ
ที่คุณบาวหายตัวไปอ่ะ
นั่นสิเขาหายไปไหนของเขาเนี่ย
อืม อืม
อุ๊ย
เออ
ขอโทษ เราไม่ได้ตั้งใจ
ไม่น่าจะใช่แถวนี้นะ
ผมว่าตัดไม้ไปเผื่อก่อนเราไม่มีอะไรเลยในตัว
เออ มาตัวโล้นๆอ่ะโซดาเพิ่งกินไปเมื่อกี้ เดี๋ยวเราไปฝั่งนั้นกันปะ
ได้เลย
โอเค
Let's go let's go
ตั้งแต่ไอ้ไอ้พระเจ้าเต็งเฮงนะมันมามันมันทำอะไรเราบ้างอะรอบที่แล้ว
อะไรนะ
รอบที่แล้วมันทำอะไรเราบ้างนะมันจับเราขึ้นบนสวรรค์เหรอ
ผมจะบอกว่ารอบนั้นผมไม่อยู่
อ่าโอเคช่างมันเถอะ <chuckles> เอาเป็นว่าเราตามหาคุณวาวดีกว่า
ผมรู้แค่ว่าเพื่อนผมหายตัวไปผมก็เลยมาช่วย
อืมโอ้นี่มันภูเขาสูงเลยนี่
ใช่แล้ว
เออโอ้มีเบอร์รี่ด้วยว้าว
อาหารเออ
เดี๋ยวว่าต้องเดินไปแถวๆเนี้ยน่าจะเจอหมู่บ้านอ่ะบางทีเราจะถามเขาก็ได้ว่าเห็นคนใส่ชุดแดงหรือเปล่าแดงหัวขาว
มีเบาะแสไหม แถวนี้ดูโล่งจังเลย
ๆใช่มันโล่งแบบโล่งโล่ง
ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม
โล่งไปถึงไหนก็ไม่รู้ สงสัยไม่น่าจะมีแน่นอน
โอ้
โอ้โหเอ้ารู้สึกว่างานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เป็นว่าเดี๋ยวคืนนี้ถ้าเราไม่เจอหมู่บ้านเราก็ตั้งแคมป์กันก่อนเอามีตัวอะไรบ้างเนี่ยหมูไปไหนแม่งอยู่ตรงไหนวะ
ไล่หมูแล้วหนึ่ง
หมู
<laughs>
อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยไอ้หมูไม่น่าจะอยู่แถวนี้เอ๊ะเดี๋ยวขอไปขุดถ่านก่อนก็แล้วกันว่าเราควรที่จะรีบหาเหล็กแล้วก็ทำชุดอะไรพวกนี้ดีกว่าว่าตอนนี้ตัวเราโคตรโล่งเลย
ใช่ผม ได้มาสี่ก้อนละ
อืมที่แน่ๆต้องผมว่านะผมมีแบบแบบแปลนอุปกรณ์หนึ่งที่มันช่วยในการตามหาคุณบราวน์อยู่
มันคืออะไรเหรอ
มันจะเป็นเหมือนกับแม่เหล็กอะไรสักอย่างเนี่ยที่สามารถทำให้เราลอยได้
โอ้น่าสนใจ
อืมโอ้นั่นมันไบสันนี่นะ
โอ้ตัวบักเอก
อืมก็อย่าเพิ่ง
เราจะตายไหมเนี่ย
อย่าเพิ่งไปยุ่งดีกว่าแล้วก็อย่าอยู่ใกล้ๆมันด้วย
โอเค
มาทางนี้ดีกว่าโอ้นั่นมันที่ราบที่ราบอย่างเยอะเลยนี่โอ้พระเจ้าโอ้ไม่ดิโอ้พระสงฆ์นั่นแหละถูกต้องแล้วเอ๊ะขอดูหน่อยสิอันนี้มีอะไรเปล่า
โอ้ยด้านล่างนั่น
อืม ฮะอะไรใช่
โล่งดีนั้นอ่ะ เฮ้ยหมู่บ้าน
ฮะ หมู่บ้านเหรอ?
แน่ <laughs> เราเราไม่เห็น
โอ้โฮ โอเคไปๆ
โอ้สีเขียวโคตรโคตรเนียน
ๆ ๆ อือฮึ แหม เนียนไปกับธรรมชาติ
เราไปถามมันดีกว่า เผื่อเขาจะเจอไอ้หนุ่มหัวขาวเสื้อแดง
ใช่ สวัสดี ชาวบ้านทั้งหลาย โอ้ อ้อ นี่ไงเจอแล้ว นี่ ๆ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  อยู่ตรงนี้ โอ้ มีเหล็กด้วย
โอ้เหล็กตอนนี้ถ่านเยอะแล้วเนี่ยโอ้บ้านหลังใหญ่มากตรงนู้น
อืม หือ โอ้โฮ อะไรวะนั่นน่ะ
เฮ้ยเราสำรวจทีละบ้านดีกว่า
เฮ้ย
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ลุงเห็นไอ้ชายเสื้อแดงผมขาวหรือเปล่า หือ เห็นหรือเปล่าเอ่ย ไม่ตอบด้วย โอ้โฮ โคตรหยิ่ง เดี๋ยวนี้
ด้านล่างเป็นปราสาทเลยอ่ะ
อา เหรอ?
ใช่เนี่ย
อ๋อ แปลว่าแถวนี้น่าจะเป็นปราสาทของใครสักคนเนี่ย
โอ้ทางลงชั้นจ้า
อ อ้าว เป็นไรหรือเปล่าเนี่ย?
เกือบตาย
โอ้โฮ มันมืดแล้วนี่หว่า
ฮึบฮึบไป
อื้อฮือ
จำได้ว่ามันมีกล่องโอ้ธนูเพียบเลย
โอ้ มีฟินด้วย ไม่ต้องใช้
โอ้มีถ่านเต็มไปหมดเลยตรงกำแพง
อืม
โอ้ยลงยากลงเย็น
<chuckles>
อะไรวะ
เนี่ย มันก็แค่ลงไปเนี่ย โอ้โฮ
ไม่ไหวแล้วอืม
<sighs> ไหน เฮ้ย ตรงนี้จำได้ <gasps> เฮ้ย สมุด สมุด แป๊บหนึ่งนะ สมุดอะไรอะ ว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย จะมีไอ้นี่ Sharpness สมุด Sharpness หนึ่ง ไหนมาดูตรงนี้หน่อย
ไหน
มี มีอะไรเปล่า ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
อืม
เฮ้ยมีเค้กด้วย
ย่า อาหาร ไหนดูด้านล่างหน่อยสิ ไม่มีอะไรทั้งสิ้น เนี่ย มีอะไรเปล่า?
โอ้ ข่าววงกตคดเคี้ยวเหลือเกิน
อืม ไหน ขอดูหน่อย เอาตะเกียงไปเผื่อ ๆ ก็แล้วกัน
เล็ก
อ้อ <chuckles> กล่องนั้น ไม่นะ <chuckles>
นี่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 เอาไปเอาไป
เค ๆ ๆ Thank you ไป ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปทางอื่น โอ้ นี่มันใจกลาง
บ้านหลังนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
อืม ต้องไปสำรวจดูเปล่า เฮ้ย แต่มอนเริ่มมาแล้วเว้ย ขอดูหน่อยซิ แถวนี้มีอะไรเปล่า
เหมือนเป็นสนามมวยเลย
อืม มันเป็นไอ้นี่เหมือนกับ ที่ เรียกว่าอะไรอะ
เทควันโดเหรอ
คฤหาสน์เหรอ นี่ ไม่น่าใช่
เนี่ยสนามซ้อมไปชัดๆมีนวมด้วยอื้ออื้ออื้อ
<chuckles> โอ้ คุณพีทต่อย ต่อยนวมพังหลาย หลายอันแล้วนะ เอาจริงๆอะ
<laughs>
โอ้ นี่มันชาวบ้านขี้เกียจ
มีอาหารอยู่นะ
มาก่อน โอ้ ไหนขอดูตรงนี้หน่อย อืม เออ สงบสุขดี หาคุณบาวไม่เจอสักทีฮะ มัน เออ โอ้โห นึกว่าอะไร อืม อืม อืม
ไม่ค่อยมีคนเลยแฮะ
ใช่ แต่ผมว่านะ
โอ้ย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 
<laughs> ไอ้ ไอ้นี่เขาน่าจะเลื้อนน่าดูเลยอะ ไปที่อื่นปะ หรือว่าเราจะค้างอยู่ตรงนี้สักคืนหนึ่ง
ไปไป ได้นะ
โอเค บ้านนี้อะ บ้านเดี๋ยวเราจะขุดเหมืองกันเลย
เรานอนก่อนไหม
เอ๊ะ ได้นะ โอ้ นี่มันเตา
เต่าขนอง
<chuckles> เออ ระวัง
โอ้ย
ขออนุญาตตัดก่อน อื้อหือ อย่างนานถ้าตัดต้นนี้ที ไม้ใช้ได้ไม่จำกัดหรือเปล่าก็ไม่รู้ อะไรเนี่ย หืม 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 อะไร อะไร ว่าเรานอนดีกว่า เตียงอื่นอีกปะ
ผมมีอยู่
โอเค
เตียงหนึ่งผมเอามา
ไป ถ้างั้นนอนดีกว่า ฟังอุ่นด้วยก็แล้วกัน ฮ่าฮ่า นี่แหละเทคโนโลยีของมนุษย์ เอ่อ คุณพิษอยู่ไหนแล้วอะ ผมว่านะ ต้องไปหาสัตว์ล่าจริงๆแล้วอะ ดูทรงแล้ว
ได้เลย
อืม ไปขุดเหมืองก่อน โย่ นี่มันที่ขุดที่โคตรดีเลยนี่หว่า
โอ้โหอะไรวะนะมันคือค้อนเหรอ
โอ้ ใช่ โอ้ รู้สึกว่าแถวนี้ทำเลไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
ผมว่าเราย้ายที่
อืม อันนี้ดีปะ
อุ้ย
อ๋อ เหล็กอยู่ตรงนี้นี่หว่า
อ๋อเป็นน้
เออ ก็ว่าอยู่
ำบนภูเขานั้นมีถ้ำด้วย
อืม ไปไหมล่ะ
ไปสิ
โอเค เดี๋ยวไปเอาเหล็กก่อน ทำอุปกรณ์อะไรพวกนี้ให้เรียบร้อย โอเค เฮ้ย เปรี้ยวทั้งๆที่อยู่ในน้ำเนี่ยนะ หืม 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 อยู่ในน้ำก็ยังเปรี้ยวนะมึงอะ โอ้ เออ โอ้โห หัวโมงเลย
ไปพร้อมละ
โอเค Let's go let's go โอ้ โอ้ เหมืองถ่านเลย ตรงเนี้ย
ได้เหรอ
ใช่ ค่อนข้างโอเคอยู่
โอ้
ตรงนี้มีทางต่อปะ มี แต่ตัน อืม ตรงนั้นมันเป็นภูเขาอะไรอะ เห็นปะ ด้านหน้า
เหมือนมีเห็ดอยู่ข้างในนั้นเลย
เออ นั่นดิ แต่
โอ้ ไปเลย
ไปลงก็แล้วกัน เดี๋ยวดูก่อน ตรงไหนลง ลงได้ ไปด้วย อือหือ โคตรลึกเลยนะ เต่ากระดอง โอ้โห อืม
อุ้ยข้างในนี้
เฮ้ย มีเห็ดอยู่จริงๆด้วย
ถ้ำใหญ่มาก
สเกล สวย
ผมได้หัวใจมันมา
อ่ะ โย่ นี่มันโคตรดีเลยนี่หว่า โอ้ มีแต่ถ่าน มีแต่ถ่านทั้งนั้นเลย แล้วก็ copper นี่ไงเหล็ก เดี๋ยวละ
เรา Enderman นะ
โอเค เป็นไงบ้าง
อุ้ย
ลบลบลบ
อุ้ย แรงมาก
โอเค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 ใจเย็นใจเย็น
สวย
ขอหาแถวๆนี้ก่อนก็แล้วกัน เหล็กอะ โอ้ แต่ copper ค่อนข้างที่จะเยอะเลยอะ อืม เฮ้ย
อะไรอะเกิดอะไรขึ้น
เอ้า วัตถุดิบชั้นดี ดินปืนไง เหล็กแทบไม่มี
ตันเหรอ
น่าจะยัง ไปดูก่อน โอ้ ตรงนี้ห้อง ห้องโถง ใช่ แล้วก็ตัน เอ้ย ทำไมมัน อะไรวะ แค่จะมาหาคนคนเดียวมันต้องยากลำบากขนาดนี้เลยเหรอ
ไปอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
อืม
หาก็ไม่เจอ
อืม
โอ๊ย โอ๊ย
ระวังด้วยก็แล้วกัน เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้โหมาจากไหนอยู่เนี่ย เยอะ เยอะมาก
อืม โอเค
เอ้า
มันตีกันมันตีกัน
อะไรของมันวะเนี่ย อุ้ยมันตีทีเดียวเลย ระวัง ซอมบี้ตีทีเดียว
โอเค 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 โอ้ โอเค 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 โอ้
อุ้ย โอ้โห skeleton ซอมบี้ด้านหลัง
โอเค ที่ขุด ที่ขุดไงล่ะอืม
โอ้โห โหดเกิน
รังแห่งชาวเหมือง ผมว่าเราต้องทำห้อง แล้วก็พักฟื้นตัวก่อน ทำตรงนี้ก็แล้วกัน เอาตรงนี้มาเผาของอะไรพวกนี้กันก่อน โว้ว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 
อะไรอ่ะ ถ้ำเหรอ
ใช่ แล้วก็
โอ้โห
โอ๊ย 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 อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
อย่างจะยิงโดน
อืม
อ๋อ โอพีเกิน
โอเค ทางนี้น่าจะได้ นั่นไง redstone ฮะ โง่จริงๆไอ้พวกมอน เออโอเคโอเคถอนคำพูด โอ๊ย ยังจะยิงโดนเนาะ โอ้
เป็นไงบ้าง ข้างล่างลงได้ไหม
ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่
ระวังเด้อมันยิงโคตรแม่น
เฮ้ยระวัง
โอ้ย
เออ
ยิงมันยิงใต้เท้าอ่ะ
เออ
อืม
ระวัง
อืม
กันดีๆกัน
เออนั่นแหละตีกันเองไปเลย เรียบร้อย
โอ๊ยโอ๊ยโอ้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  จะตายจะตาย ระวัง
โอ้ อุ้ย
โอ้แต่ แม่มันก็อยู่กันตรงนี้นี่เองเหล็กพวกนี้ระเบิดหน่อย โอ้ยมันจะบอกทำน้ำเนี่ยโอ้ ไม่ใช่ ตัวเท่าเท่าเรือสามลำต่อกันนะ
โอ้โหโคตรยาว
ตรงนี้เดี๋ยวมันก็วิ่งหนีนะ ดูสิ อืม เออทาง ว่าอยู่ทางไหน พอทำอุปกรณ์นั้นเสร็จ เราจะอยู่แต่ด้านบนอย่างเดียวเลย ว่าคุณบาวไม่น่าจะอยู่แถวๆนี้หรอก มันเผาเหลืออีกอันนึง โอเคต้องทำอันนี้ก่อน เดี๋ยวทำแล้ว นี่ เราได้มาแล้ว เวลาจะใช้ใช้ดีๆนะ
ได้เลย
ต้องใช้หลักการทรงตัวอยู่ แนะนำว่าเอาไว้ห่างๆมือนิดนึง มีใยแมงมุมไหม
ไม่มีเลยอ่ะ
เออ โอเคถ้างั้นก็ค่อยทำก็แล้วกัน Let's go โอเค นะ
ตัวอะไรอ่ะ อุ้ย บอกแล้วมันวิ่งไปแปลกๆอุ้ยตกใจ
ไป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 ถ้างั้นโอ้
ผมมันอึดด้วยนะเนี่ยไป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 ที่รอดีกว่า
อืม โอ้
เอ้ย Enderman เอ้ยนี่ไงแมงมุม
เลย โอ้โอ้โอ้โห โอ้โอ้ โอเคไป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 รีบไปที่น้ำเร็ว โอเค ขึ้นขึ้นมาอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมสอนวิธีใช้
อ่ะได้เลย
อ่ะขั้นแรกจะกดคลิกขวา กดชิปย่อ กดชิปย่อไว้
โอ้ย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆทีนี้ไม่ต้องถือแล้วก็ได้ โอเค
โอ้ย
แล้วเราก็ค่อยๆไปแบบนี้
คืออะไรกัน เราต้องกดชิปไว้ตลอดไหมอะ
แต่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 ตรงนี้ปิดก่อนก็ได้ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกดชิปเป็นการชะลอ
เฮ้ยเฮ้ย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆปิดก่อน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 คลิกขวาปิดโอเคไปงั้น
คุมยากจริง
ไปทางนั้นเราไปทางนี้เลยก็แล้วกัน ค่อยๆค่อยๆตามมา
อุ้ยว้า
ระวังระวังระวัง โอ้โห
โอ้โห
โอเคตามมา
โอ้ยเฮ้
Let's go
ย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
โอ้ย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 
ใจเย็นใจเย็น กดชิปกดชิปกดชิป
โอ้ยจะตายจะตาย
ชิปกดชิปกดชิปกดชิปก่อนกดชิปก่อน
โอ้ โห
โอ้ ต้องคนมีต้องคนมีประสบการณ์
สนุกอ่ะ
<chuckles> ผมเคยใช้อันนี้ในการซ้อมอยู่
โอ้โห my god โอ้ my god นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
<chuckles> <chuckles>
ไปพร้อมไปกันต่อ
Let's go เลยก็แล้วกันเอางี้ไหมล่ะ ถ้าคุณยังใช้ไม่ค่อยเป็นเดี๋ยวน้ำลงน้ำ
อย่า
เอ๊ะ
อย่า อย่า
อ๋อนี่ไง อาวุธประจำตัวมาแล้ว <clears throat> อืม ว่าไง อืม
ทำไมตายยากตายเย็นอย่างเลย
ถือสองมือไง อ๋อไอตัวนี้
อุ้ยหู
เดี๋ยวนะ โอเคโอ้ มีเพชร
เฮ้ย
มีเพชรมี emerald สี่มี
ตบ สวยดิตบและที่ตีมาตั้งนาน
เป็นโกโก backpack เอาไหมล่ะ เอาให้ไอกระเป๋าไว้นะ เอาปะ อันนี้
อะไรนะอุ้ย
กระเป๋า
ขอบคุณครับ เงียบจังเลย
อืม นั่นดิ แต่นู้นอะ จะลองไปดูปะ
ไป
โอ้โหโอ้โห
ตัวอะไรอ่ะ
อะไรหรอ
เมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะ
ดิ
มันอยู่ตรงต้นไม้เมื่อกี้
อ๋อ
ผมตาฝาดไปหรือเปล่า
อ่าน่าจะตาฝาด ตัวสีอะไร
แปลกๆมันตัวขาวๆแขนยาว
อ๋อ เป็นว่าเดี๋ยว ไปฝั่งนู้นดีกว่า โอ๊ยอื้อหือ โอ้หมู เจอเจอเสบียงอะ
ๆไปโอ้
โอเค
โอ้ยเยอะมากระวัง
โอเค ตัวปัญหาจัดการไปแล้ว โอเค ด้านหลัง
เกือบตายหลอนแปลกๆรู้สึกมันหลอนไงไม่รู้
อืม
เฮ้ยบางบูมโอ้ยโอ้ยระวังบางบูม
เจอมีดหน่อยไหมล่ะ
มันโหดมาก
อืม
โอ้แมวน้ำหรือสิงโตทะเล
มีอะไรดรอปบ้างอะ
ไม่นะโดนคุกกิ๊กฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
<chuckles> ไม่มีอะไรเลย โอ้ นี่มันแมวน้ำ ลองฆ่าดูดิ เผื่อได้อะไร
โอ้มันหนีกันใหญ่เลยมันหนีกันใหญ่เลย
โอ้ ตรงนี้ยังมี
เอาแล้วเหรอเนี่ย
โอ้
ไม่เจอแต่กอริลลาโกโกโก
เฮ้ย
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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บิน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 
เฮ้ยมาจากไหนอะ
เออ เออ ตัวอะไรวะนั่นน่ะ
เฮ้ยมันว่ายน้ำมา
เออ
เฮ้ยตัวอะไรอะ
มันตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย มันว่ายน้ำได้ด้วย
เฮ้ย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 
เออ พิษ ผมว่า ถอยโอ้ย
เฮ้ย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 
มาทางนี้ มาทางนี้ โอ้ย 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 โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย ตายดิ พีท มันตัวอะไรวะเมื่อกี้
ว่าไง ไม่รู้อ่ะมันเป็นตัวเหมือนเป็นแบบตัวเดียวกับที่ผมเหมือนเห็น
เออ เออ มีอะไรยิงมันปะ
ดีดีดียิงไม่เข้าเลย
วิ่ง บิน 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 บินดิ อืม วัด
โอ้
มันนี่ อืม อืม โอ้โห อืม ผมว่าเราไปที่อื่นแล้วก็ค่อยกลับมาตรงนี้ดีกว่า มาทางนี้ตามผมมาตามผมมา
ผมว่าเราไปอยู่บนต้นไม้ดีกว่า
อืม โอเค รู้แล้ว ทำไงต่อดี อ่า เอาอันนี้ทิ้งไป เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามันหายไปแล้ว
อ้าวเหรอ ผมว่านะเราควรทำสิ่งนี้
มันหายเมื่อกี้มัน เมื่อกี้มันหายไปต่อหน้าผมเลยอ่ะ
อ้อ
มันคือตัวอะไรอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะ ไอ้ใน ไอ้ ไอ้นี่ ในหนังสือ มันมีเขียนหรือเปล่าว่า มันคือตัวอะไร
ในหนังสือตำราพวกสัตว์มันไม่น่ามีนะ
อืม
มันมันไม่น่ามีตัวอะไรแปลกประหลาดแบบนั้นอ่ะแบบ
อืม
มีสองขาแขนยาวๆเอ้ยสองแขนแขนยาวๆตัวขาวๆเหมือนแบบเป็นแค่ครึ่งท่อนเดินได้อะ
อืม นั่นดิ ใช่ ๆ ๆ แล้วมันดูโคตรน่าเกลียดเลย
หรือว่าเป็นตัวไอ้พวกเดียวกับที่มันจับเพื่อนผมไป
ก็ไม่แน่ ผมจะทำสิ่งที่สามารถยัดหน้ามันได้
คืออะไรธนูเหรอธนูผมยิงมันไม่เข้าเลยนะโคตรยุ่งยากแค่แค่เพื่อนคนเดียวมันหายไปแต่ของมันวะหรือว่ามันโดนไอ้ตัวนั่นมันจับไปหรือไงอืม
นั่นดิ ไม่น่า อือ อือ คุณบาวไม่น่าจะโดนง่าย ๆ นะ
อุ้ย
โอ้ อะไรอะ
ทำได้แล้วเต่าขนอง
<chuckles> โอ้ โคตรเจ็บเลย <chuckles> นี่ก็คือโต๊ะที่ ส จะทำมัน
อุ้ยโอ้โหปืนอะไรวะเนี่ย
จะทำปืนปืนหนึ่งที่สามารถล้มไอ้นั่นได้แบบสบาย ๆ โอ้ รู้สึกว่าผมต้องใช้ปืนอื่นแล้วอะ
ทำไมอ่ะ
ปืนนั้นมันต้องใช้ทรัพยากรเยอะ
ของไม่พอเหรอ
ใช่ มีเศษเหล็กเปล่า?
ผมมีอยู่สิบเก้าอัน
โอเค ขอหน่อย โอ้ ผมว่าต้องใช้เหล็กเยอะเลยอะ ขอเหล็กเพิ่มนิดหนึ่ง
ผมนี่ไงเอาไปเลยหมดตัว
โอเค Thank you
เอาไปล่อ
ถ้าจะทำอะ ผมอยากทำปืนที่มันสามารถยัดหน้ามันได้แบบ จัง ๆ เลย
โอ้โหโอ้มันน่าจะยากอยู่นะ
อืม โอเค ถ้างั้น เดี๋ยวเก็บของ เดี๋ยวเราไปหาวัตถุดิบในการสร้างปืนที่สามารถยัดหน้าไอ้เหี้ยนั่นได้ กว่าจะได้ โคตรลำบากเลย
เออโคตรเหนื่อยเฮ้ยทำไมต้นไม้เป็นอย่างนั้นเนี่ยเพิ่งเห็น
อะ ในที่สุดก็ได้มาแล้ว
โอ้โหปืนอะไรอ่ะ เอส เค เอส เหรอ
ใช่ เป็นปืนที่โคตรโปรดปราน
โคตรใหญ่
เฮ้ย
เฮ้ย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 ดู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 
ทางนู้นทางนู้น ทางนู้นทางนู้น
มันหายไปแล้วอ่ะ
นี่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 มาทางนี้ ก็กลับไปดูที่หมู่บ้านดีปะ พีทกลับไปที่หมู่บ้านดีปะ
อะไรนะ ได้
เอ๊ะ อันนี้น่าจะขึ้นดีกว่าโอ้
โอ้โหระวังระวัง
โอ้โอ้โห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  โคตรแรง damage อย่างแรงเลย
อุ้ยอะไรอ่ะ
ฮะ อะไร
เป็นรอยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
โอ๊ย
เหมือนกับใครมาทำอะไร เลยนะ
มันคงไม่ใช่รอยเลือดหรอกใช่ไหม
เหมือนกับเป็น เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันเคยใช้ใน ที่แบบบูชายัญนี่ ใช่เปล่า
หรอ
อืม
มันมันต้องอะไรมาบูชายัญอ่ะมันมันเกี่ยวข้องกับไอ้ตัวนั้นหรือเปล่า
ไอ้พวกนี้เนี่ย หรือไม่ก็อัญเชิญอะไรสักอย่าง ตัวนั้นเหรอ เดี๋ยวสักครู่นะ แต่ในนี้ ถ้าเราฆ่าสัตว์คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอ้โฮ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 
โอ้เนี่ย
ขออนุญาต เลย แต่ด้านในนี้มีอะไรเปล่า โอ้
คนหายไปไหนหมด
อืม น่าจะอยู่ด้านล่างกันอะ
มันคือที่ส่องดูดาว
ไปทางไหนดีอะ
ผมได้กล้องส่องทางไกลมาด้วย
หือ
เราลองไปที่โล่งๆตรงฝั่งนั้นไหม
ได้ๆๆโดดไว้ก่อนเผื่อมีอะไร
เฮ้ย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 
เฮ้ย
มันมาอีกแล้ว
ถ้างั้นก็มาสิ อา Terminator อืม
มันไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้สิ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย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 
มาดิวะ
เจจะไปไหน หืม
เฮ้ยโอ้
เฮ้ย
โอ้
ขีดเป็นไรไหม
จับผมโยนเลย เออ มาอีกแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยผมด้วย
เออกดชิปออก
ผมโดนจับ
กด
ผมโดนจับ
แกจะจับแกจะไปไหน
อ้ายผมโดนจับ
เฮ้ย ไอ้เวรนี่ เร็วมาก รู้ตัวอีกทีก็เขวี้ยงพีทไปแล้ว แต่แล้วยังไงล่ะ แกน่ะ เอาคุณเราไปไว้ที่ไหน
Dancing with death, infrared sight, often named, you won't even know who to blame.
I am the god. No more hiding in the dark. I'm breaking in, stealing my hands, rage under skin. Built to break, trained to strike. You won't walk away, not tonight. This is war with no control. I am Shadow Protocol. Mission complete. Has restored. Shadow exits. Unseen.
ไม่ต้องไม่ต้อง ติดเครื่องติดตามไว้แล้ว พวกเราเจอคุณบาวแน่นอน